อืม
กรอบมาก
นี่ทุกคน
กลิ่นแบบ
หอมอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมากินของกินที่อร่อย แล้วก็เป็นที่นิยมกันใน TikTok นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะโอ้น้ำพริกกากหมูทุกคน เขาเขียนเลยนะเนี่ยว่าเป็นราชาหมูกรอบเอ้ยไม่ใช่หมูกรอบ
หมู
<laughs> ทำไมจิตใจอยู่กับหมูกรอบ นี่ราชาหมูเป็นน้ำพริกกากหมูนะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองแบบยังไม่กินกับข้าวเนาะลองเปล่าๆก่อน
ช้อนช้อน
อุ้ยใช้มือได้ปะ
ช้อน
อ่ะคนละชิ้นอ่ะ
กรอบมาก
กรอบเลยอ่ะ อร่อยนะ เค็มๆหวานๆเนาะแบบ รสชาติเหมือนคล้ายๆจะบอกว่าเหมือนเครื่องปรุงมาม่ารู้สึกไหมใช่ไหม
คล้ายใช่
ขออีกชิ้นขออีกชิ้นนะ อือหือ กรอบไปถึงนู่นหน้าปากซอย
มันไม่เหม็นหืนนะไม่เหม็นหืน
หอมเนาะ
ปกติกากหมูอ่ะจะเหม็นหืนไงถ้าอยู่นานอ่ะ อันนี้แสดงว่าเขา เพิ่งทำ
เดี๋ยวเราไปลองกินกับข้าวกันทุกคน
อืม
อุ้ยน่ากินอ่ะมึง
อืม
โอ้ยทุกคนดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ ชิ้นใหญ่เนาะ มากินเลยดีกว่า กินกับข้าว อือหือ ฟินมากมึงรสชาติแบบ อร่อยอ่ะ ก็มีไข่ยางมะตูมเนาะใช่ไหมแบบเข้าเลยอ่ะ
ใช่ต้องมีไข่
อร่อยมากอีกคำนึง
มันกรอบมากเลยนะ
ใช่กรอบถึงหน้าปากซอยเลย เอาจริงไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้เหมือนแบบลองถือกินเล่นก็ได้เนาะดูหนังเงี้ย
ใช่
หยิบกินเพลินๆอร่อยอร่อยคะแนนความกรอบให้เต็ม10
เต็มสิบเลย
เต็ม10เลยคะแนนความกรอบหมึกกรุบทุกคนอันนี้บอกเลยว่าหายากแต่ตอนนี้เริ่มหาไม่ยากแล้ว ซันไปตามหามาทุกคนตอนแรกใน TikTok ไม่ค่อยมีนะช่วงที่แบบว่าเขาฮิตกันเยอะๆเนาะคือเราแบบเซเว่นก็ไม่มีคือหายากมากแต่ในที่สุดเราก็ได้มานี่เป็นครั้งแรกของซันกับยองเลยนะที่จะได้ลองหมึกกรุบซันสู้อันนี้มี2รสเป็น
เซเว่นก็ไม่มี
มีรสหม่าล่าสูตรเผ็ดกับหม่าล่าสูตรดั้งเดิม
ว้าว
ตัวนี้เขาไม่ใช่ปลาหมึกจริงๆเนาะมันเป็นเส้นบุกกัดแล้วมันจะแบบกรุบๆเพราะว่ามันชื่อหมึกกรุบ
อ่า แกะง่ายแกะเลย
มาแกะ
แล้วเขาจะมีรอยแกะให้ตรงนี้
ของซันเป็นหม่าล่ารสดั้งเดิมในซองจะมีให้ประมาณกี่อันวะแต่เป็นซองเล็กๆแบบนี้นะทุกคนแล้วเขาจะมีรอยฉีกตรงนี้ใน1ซองใหญ่จะมี6ซองเล็กทุกคนก็คือแบบเอ้ยเราไปกินกับเป็นกับแก้มก็ได้เนาะใช่
ใช่สมมุติเรากินกับอะไรมาม่าเนาะ
กินกับ ก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินกับข้าวก็ได้
อืม ข้าวไข่เจียวเนี้ยเอามาโรย
เอ้ย
อืม ลองดู
มาลองเลยดีกว่า
ไปกับแก้มก็ได้เหรอเนี่ย ถ้ามีน้ำเก๊กฮวยมีฟอง
น้ำอะไร เก๊กฮวย
เก๊กฮวยมีฟองอยู่
เอ้ยเขาจะให้ texture คล้ายๆแบบปลาหมึกเลยอ่ะทุกคนดูดิ เหมือนแบบหมึกอะไรอ่ะที่ใส่ในเย็นตาโฟปะ เฮ้ยเหมือนหมึกเลย อันนี้ไม่เผ็ดเนาะไม่เผ็ดมากเป็นหม่าล่ารสดั้งเดิม อันนี้ไม่เผ็ดมากทุกคน ให้ความรู้สึกเหมือนหมึกกรอบเย็นตาโฟเหมือนหมึกจริงๆแต่จริงๆไม่ใช่หมึก
อ้าวมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นบุกมือ
มันกินง่ายเนาะแบบ
ใช่
ฉีกปุ๊บแล้วก็กินโอ้สบาย
อืม
แต่เผ็ดปะ
นิดนึง
นิดนึง
รสชาติจะออกเค็มๆหน่อย
แต่อ่ะลอง เดี๋ยวว่ามึงลองรสนี้
ไม่เอา
ไม่ลองรสนี้
<laughs> ไม่เอามึงเอาเนี้ยไปลอง
คนดูอยากเห็น <laughs>
มันเผ็ดไหมอ่ะอุ้ยแต่ดูสีแบบเหมือนกันเนาะสีคล้ายๆเหมือนกันเลยอะนี่ทุกคนดูสีปลาหมึก อันนี้เข้มข้นกว่านั้น
อันนี้จะเบากว่า ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็สีแดงนะครับ
น้ำมูกไหลแล้วอ่ะ
ใครกินเผ็ดน้อยก็สีส้ม
สีส้ม อร่อยเนาะ
แต่อร่อยทั้งคู่
แล้วแคลอรี่น้อยด้วย25แคลเองอะคือมันเป็นด้วยความที่มันเป็นบุกอะมึงมันไม่ใช่แป้งอย่างเงี้ยยอดไขมันน้อยไขมันต่ำดีมากชอบฉันชอบ
มันน้อย สมมติเรากินมาม่าอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้ว่าใส่อะไรอ่ะอันเนี้ยฉีกใส่
เออได้ใช่
เข้า
อันนี้คือ บะหมี่สาหร่ายเกาหลีทุกคนอันเนี้ย8แคลโห แต่ราคาแรงอยู่นะราคาประมาณเกือบ150ป่ะ140ปลายๆรู้สึก ข้างในมีเส้นให้เราที่ต้องเทเองนะคะแล้วก็ในนี้จะมีอุปกรณ์ช้อนแล้วก็ อันนี้เป็นซอสปะซอสหม่าล่าเดี๋ยวเราต้องเทเส้นก่อนแล้วก็
มาล่าเยอะหรอ
หม่าล่าอีกแล้วไปอีกแล้ว เขาบอกว่าฉีกซองเทน้ำออกเหมือนในนี้มันจะมีน้ำอยู่ เยอะ เดี๋ยวเราต้องเทน้ำออกก่อนนะทุกคนชุบ วู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เส้นเหมือนอะไรดีบอกไม่ถูกอันนี้มันเป็นเส้นสาหร่ายเนาะเส้นสีเขาออกจะแบบเขียวๆหน่อยเราก็จะใช้อุปกรณ์ซ่อมที่เขามีมาให้นะทุกคนขอพิสูจน์กลิ่นก่อนว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้าง กลิ่นเหมือนสาหร่ายเลยสาหร่ายวากาเมะกลิ่นออกไปทางอย่างนั้นน่ะ นี่ทุกคนดูเส้นชู ลองกินแบบเพียวๆนะแบบเรายังไม่ผสม ซอสหม่าล่าที่เขาให้มา มันจะแบบกรุบๆเหมือนหมึกกรุบเลยอะแต่ว่ามันกรุบน้อยกว่ามันก็คือมันเป็นเส้นบุกอะเนาะมันจะคล้ายๆเหมือนเวลากินชานมไข่มุกบุกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราลองใส่ซอสหม่าล่าของเขากัน อันนี้ลองใส่หม่าล่าลงไปแล้วนะอุ้ยหอมหอมหอมกลิ่นหม่าล่ากลิ่นแบบพริกเผา โอ้โห ดูน่ากินขึ้น เนี่ยมันจะมีแบบพริกแซมเข้ามา เผ็ดแน่เลยพร้อมแล้วไปลุยกัน แบบ อร่อยขึ้นนะรสชาติออกไปทางเค็มๆหน่อยแต่ถือว่าอร่อยนะหรือว่าซันใส่เยอะไปวะหรือไม่ก็ยังคลุกไม่ทั่วนี่แหละ เฮ้ยแต่อร่อยอันนี้แบบยังไม่เผ็ดมากแต่ไม่รู้จะเผ็ดไหมนะ อร่อยทุกคนมันรสชาติคล้ายๆเหมือนพริกเผาที่ผสมกับซอสหม่าล่า กินไปกินมาก็จะเริ่มชาอันนี้คือแบบดึกๆมากินอ่ะทุกคนมันดีต่อใจเนาะเพราะว่าแคลอรี่มันแค่8เองอ่ะ เดี๋ยวเราให้ยองลองชิมดูนะทุกคนว่า
เผ็ดก็ไม่มี
ไม่เผ็ดเลย
อืม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ทางนี้รู้สึกชาลิ้น
ออกแนวขนมจีนป่ะ
เออใช่ใช่ใช่
มีกลิ่นอายของเวลากินขนมจีนอ่ะขนมจีนแล้วก็ใส่พริกเหมือนใส่พริกผัดอ่ะ อร่อยเหรอ
ไหนลองดิไหนลองดิ
ลองเอาทุกคนลองเอาปลาหมึกมาใส่ปลาหมึกกรุบ ดี มาแล้ว
เผ็ดอ่ะ
ถ้าถามว่าให้เท่าไหร่ให้9ถ้ามีรสชาติมากกว่านี้หน่อยนึงอ่ะจะได้เต็มเลย
อันนี้ก็คือเขาเน้นเหมือนว่าเรากินสะดวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเปิดปุ๊บกินได้เลยเทน้ำออกเทนี่ใส่ซอสให้มันครบกินได้เลยไม่ต้องอุ่นไม่ต้องอะไรหลายขั้นตอนไงมาต่อกันที่ตำเส้นเล็กทุกคนอันนี้คือแบบโคตรฮิตเลยเปิดไปทางไหนก็เจออันนี้เราสั่งมาเป็นเซตเนาะเขาให้มา2
ใช่
ขวดราคาอยู่ที่ประมาณไม่ถึง100ทุกคน แกะเลยแกะเลย กึ๊บ เขาซีลมาดีมากเลยอะ ข้างในมี2 ชุด นี่เขาให้มาแบบนี้นะ
อืม
ถือไว้ค่ะ นี่ก็คือครบเลยเหลือแค่ว่าเราต้องเอาเส้นไปลวกทุกคนจะมีเส้นเล็กมีน้ำส้มตำแล้วก็แคบหมูอันนี้เป็นพริกใช่
แล้วก็พริก
เขามีรอยบากให้เราไหม
ตั้งใจ
ไม่มีเราใช้มีดอเนกประสงค์ นี่เฮ้ยน่ารักเนาะเขาแบบ แพ็กเกจน่ารักว่ะ เดี๋ยวเราไปลวกเส้นกันก่อนทุกคน ว้าย พริกลวก มาแล้วทุกคนอันนี้ไปปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะใส่ครบหมดทุกอย่างใช่ไหม
ยกเว้น
ยกเว้นอะไร
กระเทียม
เขาให้กระเทียมมาด้วยทุกคนแต่ว่าซันไม่ได้กินนะคะซันก็เลยไม่ได้ใส่ นี่ทุกคน
กลิ่นแบบ
หอมอ่ะ
น้ำมันนั้นอ่ะ
น้ำปลาร้าแต่กลิ่นมันแบบแซ่บเนาะ
ครับ อืม
อร่อยนะเส้นแบบมันเหนียวนุ่มอ่ะปลาร้าไม่เหม็น ใช่ปะเส้นมันจะแบบเหนียวนุ่มมากเลยอ่ะ
เหนียวหนึบแล้วก็กินกับแคบหมูเข้ากัน
เหนียวแบบ อร่อย
ถ้าเขาไม่มีผักให้อ่ะ สุดยอด
เราต้องไปซื้อมาเพิ่ม
มีผักมีเขาเรียกว่าอะไรนะถั่วฝักยาวอ่ะ อร่อยอร่อยมันออกเป็นยังไงรสชาติ
มันออกเป็นมันนัวมันแซ่บมันนัวมันแบบ มันไม่เผ็ดมากนะ
อ่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดมากเพราะพริกเขาให้มาน่าจะพอดีอ่ะ
ถือว่าอันนี้ไม่เผ็ดมาก
ตอนแรกอ่ะนึกว่าน้ำที่เขาให้มาในกระป๋องเนี้ยนึกว่ามันจะเยอะไปป่ะ
เออใช่ดูเหมือนเยอะ
อืมกลัวแบบมันจะเค็มหรือจะอะไรไปอย่างเงี้ยแต่พอดี
ใช่เทลงไปแล้วมันแบบเส้นมันดูดน้ำซึมเข้ามามีความพอดีแล้วก็อร่อยแบบลงตัว
อร่อย
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
ปกติแล้วอ่ะมึงไม่กินปลาร้า
กูไม่กินมีแค่วันนั้นที่กูไปกินที่หน้ายูเนียนมอลล์
ใช่
อันนั้นถือว่าอร่อยอันนั้นก็ถือว่าอร่อยมากมึง
อันนี้คือไม่เหม็น
ใช่
อันนี้หอมนะออกไปทางหอมปลาร้าเลยอ่ะ
แต่ number one ในใจกูยังอยู่ยูเนียน
อืม
ร้านนั้นอร่อยมากเลยทุกคนอันนี้ให้เท่าไหร่
ให้เก็บเลย
ให้10เลย มาแล้วทุกคนขนมนูกัส ทุกคนขนมนูกัสอะคือมันมีหลายร้านมากเว้ยแล้วซันก็ไม่แน่ใจว่าร้านไหนดีดูไปดูมาร้านนี้แหละยอดขายเยอะเอ้ยอร่อยแน่ๆมา อันนี้สั่งมา2รสมีรสสตรอเบอรี่กับ อะไรเอ่ย กับโอริโอช็อกโกแลตทุกคน มาเริ่มเลย ขนมนูกัสอะมันจะทำมาจากมัชเมลโล่เอาไปละลายกันเลยในกระทะนะทุกคนแล้วก็ใส่พวกธัญพืชหรือจะเป็นโอริโอเป็นผลไม้อบแห้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนน่ากินมากจะเป็นห่อเล็กๆแบบนี้ทุกคนไม่แน่ใจว่าข้างในมีกี่อัน ชิ้นใหญ่นะ นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ แล้ว texture มันจะแบบนิ่มๆ อุ้ยซันไม่กล้าดึงอ่ะ จะดึงให้ดูมันจะแบบเหนียวๆเนาะคล้ายๆเหมือนตังเมแต่เหนียวน้อยกว่า มันจะมีความรู้สึกถึงรสชาติของ พวกชิป choc chip โอริโอที่เขาใส่มานี้ หอมช็อกโกแลตอร่อยนะแบบเอากินเล่นอะไรเงี้ยกินเล่นตอนทำงานตอนขับรถก็ดีเพราะว่า มันกินง่ายอ่ะแบบเขาใส่ซองมาให้เล็กๆแบบเนี้ย16 ชิ้นต่อ1ถุงใหญ่
ตรงนี้ก็อร่อยนะ
นี่อันนี้ เหรอ
ลองดูลองดู
ลองนี้เลยลองดิ ตรงข้างในอ่ะมันจะมีความแบบ เหมือนเป็นเวเฟอร์เนาะแล้วตรงนี้เป็นเหมือนผลไม้อบแห้งประมาณนี้ปะ เราลองกินดู เฮ้ยแต่เนี้ยหอมนมมากเลยอ่ะ เหมือนแบบมีแครกเกอร์หรือว่าเวเฟอร์อยู่ข้างในอ่ะทุกคนมันอร่อยอ่ะเหนียวเหนียว
กูชอบอันนี้
ชอบไหมอ่ะ
Okay.
มากแต่
อันนี้มันอาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่เนี้ยชัด
ให้อันนี้ชัดกว่าอันนี้มันกินแล้วยังงงอยู่
อร่อยเพลินๆกินดูบอลนี่แบบ
แต่ต้อง
โอ้โหหมดอ่ะ เนี่ยอร่อย
อันนี้อร่อยกว่าทุกคนก็สรุปว่าเดี๋ยวซันเอาอันนี้แล้วก็ทำมือเอาอันนี้ไป
ก็ได้กูได้หมด
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงอย่างสุดท้ายกันนะทุกคนนั่นก็คือคอนเฟลก
รอมานาน
รอมานานยองแบบอยากกินมากเลยร้านเนี้ย
ร้านดังร้านดังใน TikTok
อร่อยเอาเรื่องนะทุกคนดูสติกเกอร์ อันนี้เป็นรส original นะที่สั่งมาก็มีคอนเฟกอะไรนะเมล็ดองุ่นอบแห้งคืออะไรนะลูกเกด <laughs> ลูกเกด
อืม เมล็ดองุ่นอบแห้ง
มีคอนเฟกมีลูกเกดแล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มากินเลยดีกว่าไม่รอช้า
กินดีนะ
เออชินดีดีแบบกูแกะไม่ได้เลย
แกะยาก
มันแกะไม่ได้แล้วทุกคนมันขาดจริงๆมันต้องใช้กรรไกรตัดเนาะก็จบเลยนะ
จกเลย ขออนุญาตใช้มือล้างมือแล้ว
อืม
แม่
หวานกรอบ
อืม
เดี๋ยวขอกินให้โดนลูกเกดกับเม็ดมะม่วง เฮ้ยอันเนี้ยเคี้ยวเพลินมากมึงเวลาดูหนังสุดยอดมึงว่าแป๊บเดียวหมดเลยอันเนี้ย
ไหน อืม อืม
เป็นไง
เขาเคลือบคาราเมลอ่ะมันโดนเนาะจับตรงไหนก็โดน
อุ้ย นี่ทุกคน
เฮ้ยอร่อย
ใช่อร่อยมากใช่มึงมันแบบมันเคี้ยวเพลินอ่ะ
แล้วเพลิน
เออ
กินตอนดูหนังนี่แบบอ๋อหมดทำมาเทหมด
อืม อันนี้ดีมากอร่อยเอาเรื่องถ้าเขาให้เม็ดลูกเกดเยอะนะ เนี่ยดูแบบข้างหลังถุงก็คือเป็นเม็ดดำๆดำๆเฮ้ยถือว่าให้เยอะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใหญ่มาก
เออจริงเออว่ะ
ใหญ่ใหญ่จริง
ไหนบ้างเลยทุกคน
มันจะมีความหวานแต่ไม่ได้หวานโดดไม่ได้หวานมากกินเข้ากับเนื้อลูกเกด
เกดเม็ดมะม่วง
อ๋อที่เขาไม่ให้เอาหวานโดดเพราะว่ามีลูกเกดถูกไหม
รสชาติมันก็แบบใช่
ลูกเกดมีความหวานอยู่แล้ว หอมซอสหอมไอซอสตัวนั้นอะซอสอันนะ
คาราไมล์
ไม่ใช่คาราเมล
อ๋อ
มันกินนะคาราเมลอะ
กินแล้วนอนหลับสบายนะ เฮ้ย
ตื่นมาไปโรงพยาบาล
เฮ้ยนั่นมันคาโมไมล์
เอา
อ๋อ
โบบาย เฮ้ยกินหน่อยอร่อย ให้กี่คะแนน
ให้เอ็มไปบอกมึง อร่อย
อร่อย ก็ไปหาซื้อกันได้นะทุกคน
อร่อยเอาเรื่อง
อร่อยเอาเรื่องเป็นรูปน้องคนนี้เลย
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ซันกับยองด้วยนะ
แล้วก็ถ้าใครชอบที่เรากินมาใครชอบอันไหนมากที่สุดหรือว่าอยากจะบอกว่าอันนี้ต้องกินกับอันนี้นะอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ขอตัว
ขอบคุณทุกคนมากนะคะบ๊ายบาย